ความเคารพหนึ่ง ความถ่อมตนหนึ่ง ความสันโดษหนึ่ง ความกตัญญูหนึ่ง และการฟังธรรมตามกาลหนึ่ง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ณ บัดนี้ ท่านทั้งหลายจะได้รับฟังพระธรรมคำสอน ขององค์พระบรมศาสดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระสุตตันตปิฎกคัมภีร์ขุททกนิกายธรรมบทเป็นภาษาไทย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งใจฟัง ด้วยความเคารพ เพื่อให้ได้ประโยชน์อันสูงสุดเถิด คาถาธรรมบทยมกวรรค หมวดว่าด้วยธรรมเป็นคู่กัน ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จด้วยใจ ถ้าคนมีใจชั่ว ก็จะพูดชั่ว หรือทำชั่วตามไปด้วย เพราะความชั่วนั้น ทุกข์ ย่อมติดตามเขาไป เหมือนล้อหมุนตามรอยเท้าโคที่ลากเกวียนไปฉะนั้น คำอธิบายโดยย่อ คำว่าธรรมทั้งหลาย มีความหมายสี่ประการคือ หนึ่ง คุณธรรม สอง เทศนาธรรม สาม ปริยัติธรรม สี่ นิสัตตธรรม คือสภาวะที่ไม่ใช่สัตว์ หรือนิจชีวธรรม สภาวะที่ไม่ใช่ชีวะ คือตัวตน คำว่าธรรมทั้งหลายในที่นี้ หมายถึงนิสัตตธรรม ได้แก่อรูปขันธ์สาม คือเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ และสังขารขันธ์ ซึ่งบางทีก็เรียกว่าเจตสิก ธรรมทั้งหลายนี้ จึงหมายถึงเจตสิกขันธ์สาม ได้แก่เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ และสังขารขันธ์ คำว่ามีใจเป็นหัวหน้า ใจก็หมายถึงจิต มีสี่ระดับ คือจิตระดับกามาวจรภูมิหนึ่ง จิตระดับรูปาวจรภูมิหนึ่ง จิตระดับอรูปาวจรภูมิหนึ่ง และจิตระดับโลกุตตรภูมิ แต่ในที่นี้หมายเอาจิตที่มีโทมนัส ประกอบด้วยปฏิฆะ คือประกอบด้วยโทสะ เดิมทีเดียว จิตนั้นเป็นภวังคจิต คือเป็นวิบากจิต เป็นจิตที่ผ่องใส คือประภัสสรจิต แต่เมื่อถูกเจตสิกธรรมฝ่ายชั่ว กล่าวคืออุปกิเลสธรรมจรมากระทบเข้า ก็กลายเป็นจิตเศร้าหมอง เรียกว่าโทสะมูลจิต ที่เรียกว่าใจชั่ว ซึ่งพร้อมจะแสดง พฤติกรรมออกมาทางกายและวาจา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จด้วยใจ คำว่าเป็นหัวหน้าหมายถึงเป็นหัวหน้าของเจตสิกธรรม กล่าวคือ จิตนั้นเป็นเหตุปัจจัยให้เจเจตสิกธรรมเกิดขึ้น ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จด้วยใจ ถ้าคนมีใจดีก็จะพูดดีหรือทำดีตามไปด้วย เพราะความดีนั้น สุขย่อมติดตามเขาไป เหมือนเงาติดตามตัวเขาไปฉะนั้น ชนเหล่าใดเข้าไปผูกเวรว่า คนนี้ได้ด่าเราได้ฆ่าเราได้ชนะเรา และได้ลักสิ่งของของเราไป เวรของชนเหล่านั้นย่อมไม่สงบระงับ ส่วนชนเหล่าใดไม่เข้าไปผูกเวรว่าคนนี้ได้ด่าเราได้ฆ่าเราได้ชนะเรา และได้ลักสิ่งของของเราไป เวรของชนเหล่านั้นย่อมสงบระงับ เพราะว่าในกาลไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ ย่อมไม่สงบระงับด้วยเวร แต่เวรทั้งหลายย่อมสงบระงับด้วยการไม่จองเวร นี้เป็นธรรมเก่า อธิบายโดยย่อว่า คำว่าย่อมไม่สงบระงับด้วยเวร เวรนั้นนอกจากจะไม่สงบระงับแล้วยังกลับเพิ่มพูนเวรต่อกันให้มากยิ่งขึ้น เปรียบเหมือนการใช้น้ำสกปรกชำระล้างสิ่งสกปรกก็ยิ่งเพิ่มพูนความสกปรกมากขึ้นฉะนั้น คำว่า แต่เวรทั้งหลายย่อมสงบระงับด้วยการไม่จองเวรการไม่จองเวรหมายถึง คุณธรรม คือขันติความอดกลั้นไม่โกรธ เมตตา ความรัก ที่จะให้ประโยชน์ โยนิโสมนสิการ การพิจารณาโดยแยบคายคือพิจารณาความดีของคน ที่เราโกรธนั้น และปัจเจเวคขณะ คือ การพิจารณาโดยแยบคาย ถึงโทษของความโกรธเป็นต้น คำว่า นี้เป็นธรรมเก่า หมายถึงเป็นทางปฏิบัติเพื่อสงบระงับเวรที่ประพฤติสืบๆกันมาของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพ ชนเหล่าอื่นไม่รู้ชัดว่าพวกเรากำลังย่อยยับอยู่ณที่นี้ ส่วนชนเหล่าใดในหมู่นั้นรู้ชัด ความมุ่งร้ายกันย่อมระงับ เพราะการปฏิบัติของชนเหล่านั้น คำว่าชนเหล่าอื่นหมายถึงคนที่สร้างความแตกแยกในหมู่คณะ คำว่าชนเหล่าใดหมายถึงบัณฑิต มารย่อมครอบงำบุคคลผู้พิจารณาเห็นความงาม ไม่สำรวมอินทรีย์ ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคเกียจคร้าน มีความเพียรย่อหย่อน เหมือนพายุพัดต้นไม้ที่ไม่มั่นคงให้หักโค่นลงได้ฉะนั้น มารย่อมไม่ครอบงำบุคคล ผู้ไม่พิจารณาเห็นความงามสำรวมอินทรีย์ดีแล้ว รู้จักประมาณในการบริโภคมีศรัทธาและปรารภความเพียร เหมือนพายุพัดโค่นภูเขาศิลาไม่ได้ฉะนั้น อธิบายคำว่ามาร ในที่นี้หมายถึงกิเลสมาร คำว่ามารย่อมครอบงำบุคคลผู้พิจารณาเห็นความงาม คำว่าพิจารณาเห็นความงามในที่นี้หมายถึง อยู่อย่างปล่อยใจไปในอารมณ์ที่น่าพอใจ เช่นยึดถือว่าเล็บงามนิ้วงามเท้างามเป็นต้น ผู้ใด ยังมีกิเลสดุจน้ำฝาดปราศจากธรรมะและสัจจะ จะนุ่งห่มผ้ากาสาวะ ผู้นั้นไม่ควรที่จะนุ่งห่มผ้ากาสาวะเลย ส่วนผู้ใดคลายกิเลสดุจน้ำฝาดตั้งมั่นดีแล้วในศีล ประกอบด้วยธรรมะและสัจจะผู้นั้นแล ควรที่จะนุ่งห่มผ้ากาสาวะได้ คำว่าผู้ใดยังมีกิเลสดุจน้ำฝาด กิเลสดุจน้ำฝาดหมายถึงกิเลสดุจน้ำย้อม ได้แก่ราคะความกำหนัดโทสะความคิดประทุษร้ายโมหะความหลง มัคคะความลบหลู่คุณท่าน ปราสะความตีเสมอ อิสสาความริษยามัจฉริยะ ความตนีมายาคือมารยาสาทยะคือโอ้อวด ธัมภะหัวดื้อสารัมภะแข่งดีมานะถือตัวอติมานะดูหมิ่น มัทะมัวเมาปมาทะประมาท หรืออกุศลทั้งปวงทุจริตทั้งปวง กรรมที่นำสัตว์ไปเกิดในภพทั้งปวงและกิเลสพันห้านี้คือคำอธิบายของคำว่ากิเลสดุจน้ำฝาด ผู้ใดยังมีกิเลสดุจน้ำฝาดปราศจากธรรมะคำว่าธรรมะหมายถึงการฝึกอินทรีย์คือฝึกสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ และสัจจะ สัจจะในที่นี้หมายถึงวจีสัจจะคือคำสัจจะ ส่วนผู้ใดคลายกิเลสดุจน้ำฝาดตั้งมั่นดีแล้วในศีลศีลในที่นี้หมายถึงปาริสุทธิศีลสี่ประการ ประกอบด้วยธรรมะและสัจจะผู้นั้นแลควรที่จะนุ่งห่มผ้ากาสาวะได้ ชนเหล่าใดเห็นสิ่งที่ไม่มีสาระว่ามีสาระ และเห็นสิ่งที่มีสาระว่าไม่มีสาระ ชนเหล่านั้นชื่อว่ามีความดำริผิดเป็นทางปฏิบัติ ย่อมไม่ประสบสิ่งที่มีสาระ ส่วนชนเหล่าใดที่รู้สิ่งที่มีสาระว่ามีสาระ และรู้สิ่งที่ไม่มีสาระว่าไม่มีสาระ ชนเหล่านั้นชื่อว่ามีความดำริชอบเป็นทางปฏิบัติ ย่อมประสบสิ่งที่มีสาระ อธิบายในคำว่าชนเหล่าใดเห็นสิ่งที่ไม่มีสาระ ว่ามีสาระ สิ่งที่ไม่มีสาระหมายถึงปัจจัยสี่ได้แก่ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย และสิ่งที่ไม่มีสาระสำคัญคือมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดประการในเรื่องสิบอย่าง เป็นต้นว่าเห็นว่าการให้ทานไม่มีผล การบูชาไม่มีผล การเซ่นสรวงไม่มีผล กรรมไม่มีผล หรือว่ากรรมไม่มีทำกรรมไม่เป็นบุญไม่เป็นบาป การประพฤติผิดหรือประพฤติดีกับมารดาไม่มีผล การประพฤติชั่ว หรือประพฤติดีต่อบิดาไม่มีผล ชาติหน้า โลกหน้าไม่มี โดยสรุปก็คือความเห็นว่า วัฏฏะสงสารเนี่ยไม่มีตายแล้วศูนย์ ตายไปชาติหน้าก็ศูนย์และกรรมที่ทำก็ไม่ให้ผลไปเกิดในภพภูมิใดๆ อันนี้เป็นหมายถึงสิ่งที่ไม่มีสาระ อีกอย่างหนึ่งธรรมเทศนาที่ส่งเสริมมิจฉาทิฏฐินั้น เช่นพูดสอนว่า โลกหน้าไม่มี ตายแล้วศูนย์ไม่มีการเกิดใหม่ สัตว์ทั้งหลาย เกิดเพียงชาตินี้ชาติเดียวเป็นต้นอย่างนี้ ส่วนคำว่าสิ่งที่มีสาระหมายถึงสัมมาทิฏฐิ มีวัตถุสิบคือมีเรื่องสิบประการได้แก่เห็นว่า ทานมีผลคือการให้ทานมีผล การบูชามีผล การเซ่นสรวงมีผล กรรมมีผล การปฏิบัติดีหรือชั่วกับมารดาหรือบิดามีผลเป็นต้น และธรรมเทศนาที่ส่งเสริมสัมมาทิฏฐินั้นคำว่าสาระในที่นี้หมายถึง ศีลสาระคือประโยชน์อันเกิดจากศีล สมาธิสาระ สมาธิเป็นประโยชน์ ปัญญาสาระ คือปัญญาสัมมาทิฏฐิในเรื่องกรรมเรื่องผลกรรม ในวิปัสสนา ในมรรคในผล วิมุตติสาระความหลุดพ้น เป็นสาระหลุดพ้นจากกิเลส คืออริยมรรคมีองค์แปด หรือโสดาปัตติมรรคเป็นต้น วิมุตติญาณทัศนสาระ คือ ญาณที่เข้าไปรู้ ความหลุดพ้นจากกิเลสได้ด้วยการพิจารณา ปรมัตถสาระ ได้แก่ตัวสภาวธรรมที่มีอยู่จริงไม่คลาดเคลื่อนเป็นอื่น ได้แก่จิตเจตสิกรูปนิพพาน และนิพพานก็เป็นสาระ ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดีได้ฉันใดราคะ ย่อมรั่วรดจิตที่ไม่ได้อบรมได้ฉันนั้น ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงดีแล้วไม่ได้ฉันใด ราคะ ย่อมรั่วรดจิตที่อบรมดีแล้วไม่ได้ฉันนั้น อธิบายคำว่า จิตที่ไม่ได้อบรมหมายถึงจิตที่ไม่ได้อบรมด้วยสมถภาวนา สี่สิบอย่าง และวิปัสสนาภาวนา มี วิปัสสนาในการ ได้ตามรูปปริเฉทญาณเป็นต้น ในคาถานี้หาใช่ไหมเอาเฉพาะราคะเท่านั้นที่ไม่ รั่วรดจิต แต่ยังหมายถึงเอากิเลสทั้งปวงมีโทสะและโมหะเป็นต้นด้วย ผู้ทำบาปเป็นปกติ ย่อมเศร้าโศกในโลกนี้ ตายไปแล้วก็ยังเศร้าโศกในโลกหน้า ชื่อว่าเศร้าโศกในโลกทั้งสองเขาย่อมเศร้าโศกเดือดร้อนเพราะเห็นกรรมที่เศร้าหมองของตน ผู้ทำบุญไว้ย่อมบันเทิงใจในโลกนี้ ตายไปแล้วก็ยังบันเทิงใจในโลกหน้า ชื่อว่าบันเทิงใจในโลกทั้งสอง เขาย่อมบันเทิงรื่นเริงใจเพราะเห็นกรรมที่บริสุทธิ์ของตน ผู้ทำบาปเป็นปกติ ย่อมเดือดร้อนในโลกนี้ ตายไปแล้วก็ยังเดือดร้อนในโลกหน้า ชื่อว่าเดือดร้อนในโลกทั้งสอง เขาย่อมเดือดร้อนใจว่าเราได้ทำบาปไว้แล้ว ครั้นไปสู่ทุคติเขายิ่งเดือดร้อนมากขึ้น ผู้ทำบุญไว้ย่อมเพลิดเพลินใจในโลกนี้ ตายไปแล้วก็ยังเพลิดเพลินใจในโลกหน้า ชื่อว่าเพลิดเพลินใจในโลกทั้งสอง เขาย่อมเพลิดเพลินใจว่าเราได้ทำบุญไว้แล้ว ครั้นไปสู่สุคติเขายิ่งเพลิดเพลินใจมากขึ้น คนที่กล่าวพุทธพจน์แม้มากแต่มัวประมาทไม่ทำตามพุทธพจน์นั้น ย่อมไม่ได้รับผลแห่งความเป็นสมณะ เหมือนคนรับจ้างเลี้ยงโคได้แต่นับโคให้คนอื่นฉะนั้น คนที่กล่าวพุทธพจน์แม้น้อย แต่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นปกติ ละราคะโทสะและโมหะได้แล้ว รู้ชอบ มีจิตหลุดพ้นดีแล้ว ไม่ยึดติดในโลกนี้และโลกหน้า เขาย่อมได้รับผลแห่งความเป็นสมณะ อธิบายคาถา คำว่าคนที่กล่าวพุทธพจน์ พุทธพจน์ในที่นี้หมายถึงพระไตรปิฎก ย่อมไม่ได้รับผลแห่งความเป็นสมณะ ผลแห่งความเป็นสมณะหมายถึงมรรคสี่และผลสี่ คำว่าประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในที่นี้หมายถึง ประพฤติธรรมคือปาริสุทธิศีลสี่ประการ ธุดงค์สิบสามประการ และอสุภกรรมฐานเป็นต้น ซึ่งเป็นธรรมที่ควรแก่การบรรลุโลกุตตรธรรมเก้าประการ คำว่าไม่ยึดติดในโลกนี้และโลกหน้า คือไม่ถือมั่นในขันธ์ธาตุอายตนะอายตนะทั้งภายในภายนอก ในโลกนี้และโลกหน้าด้วยอุปทานสี่ประการ หมายถึงได้โสดาปัตติมรรคจนถึงอรหัตตมรรค จบยมกวรรคที่หนึ่ง